ครับ สวัสดีครับ รถผมเนี่ยเวลาขับอตอนออกตัวเนี่ยจะมีเสียงดังมาจากใต้ท้อง คาดว่าน่าจะเป็นยอกากบาทแล้วก็หูหิ้วเพลาเริ่มเสื่อมนะครับ ก็จะมาทำการเปลี่ยนไปทั้งสองตัวพร้อมกันครับ ครับ เราจะถอดเพลาโดยการถอดน็อตทั้งสี่ตัวที่ยึดเพลากับเฟืองท้ายออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการถอดน็อตยึดยางหิ้วเพลาออกอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆก็จะได้เพลามาทั้งเส้นแบบนี้ครับ ครับ ต่อมาก็จะมาทำการ mark เพลานะครับ โดยผมจะ mark ทุกๆข้อต่อเลย เพราะว่าตอนใส่กลับอะครับ ผมอยากให้ตำแหน่งของข้อต่อทุกข้อต่อนะ เหมือนเดิมเหมือนก่อนถอดออกมานะครับ ครับ โดยวิธีการ mark ผมแนะนำว่าให้ mark ยังไงก็ได้ให้เราจำได้นะครับ ให้มันชัดเจนว่าอันไหนเป็นฝั่งหัว อันไหนเป็นฝั่งท้าย จะได้ไม่ใส่สลับกันนะครับ ครับ หลังจากการ mark เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอดยอยกากบาท โดยขั้นตอนแรกให้เราทำการตอกกิ๊บออกให้หมดก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงปากแบนนะครับ นะครับ ตอกออกแบบในในคลิปเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตอกออกก่อนให้หมดนะครับ แล้วถึงจะทำการถอดตัวยอยออกได้นะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการถอดยอยกากบาทนะครับ โดยวิธีที่ผมใช้ก็จะใช้อุปกรณ์กดบูทช่วงล่างรถยนต์นะครับ มาทำการกดตัวยอยกากบาทออกนะครับ ครับ ซึ่งวิธีการกดก็ต้องเล็งให้มันตรงก่อนนะครับ พอเล็งให้มันตรงแล้วก็ใช้ตัวบล็อกกระแทกเนี่ยกดออกนะครับ พอกดไปสักพักหนึ่งถ้วยประกับมันก็จะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาถ้วยประกับฝั่งซ้ายเนี่ยออกก่อนโดยถ้วยประกับฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถดึงได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ มันไม่ค่อยแน่นมากเพราะมันถูกกดออกมาเยอะแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เล็งให้ตรงก่อนแล้วก็ค่อยกดนะ เพื่อไม่ให้ไอตัวประกับเนี่ยถ้วยประกับมันจะไปกินเบ้าแล้วก็เกิดการซุด พอเบ้าซุดแล้วมันจะติดแล้วดึงไม่ออกนะครับ เพราะงั้นก็พยายามจัดให้มันตรงก่อนแล้วค่อยกดนะครับ อ่านะครับ พอกดไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะออกมา เหมือนฝั่งซ้ายเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ทำการดึงไอตัวถ้วยประกับออกมา ครับ ไอตัวยอยที่ติดกับเพลาก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เขาแนะนำก็คือพยายามจัดให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วค่อยกด ไม่เช่นนั้นไอตัวประกับเนี่ยมันจะไป กดตัวเบ้านะครับ ทำให้มันเกิดบ่า พอเกิดบ่าเสร็จเนี่ยมันจะดันยังไงก็ดันไม่ออก ต้องไปหาไอตัวหินเจียสีชมพูครับ มาขัดไอตัวเบ้าให้มันเรียบก่อน ถึงจะกดได้นะ อันนี้ประสบการณ์ผมโดยตรง ก็พยายามกดให้มันออกตรงๆนะครับ นะครับ พอกดไปสักพักหนึ่งมันก็จะทำให้ไอ้ถ้วยประกับโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือว่าพอเรากด อีกฝั่งหนึ่งออกมาแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าไอ้ถ้วยประกับฝั่งขวานะครับ มันก็จะหลุดออกมาจากเบ้าด้วย ทีนี้เวลาจะกด กลับเข้าไปนะครับ มันก็ต้องเล็งให้ตรงมากๆเนาะ เพราะถ้าไม่ตรงมากๆ ไอ้ตัวถ้วยประกับมันจะไปกินเบ้าเพลาทำให้เกิดบ่าอย่างที่เคยบอกไปอะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้มันตรงมากๆนะครับ ก่อนที่จะกด อันนี้เป็นแนะนำเลย อ่า อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตัวกดนะครับ ก็ใช้วิธีการตอกเอาก็ได้ โดยการตอกเราจะตอกตรงนี้ครับ ที่ผมมาร์กไว้สีชมพูเนาะ ทุกๆการตอกเนี่ยครับ มันจะล่นไอตัวประกับเนี่ยออกมา ก็ตอกไปเรื่อยๆครับ จนตัวประกับเนี่ยมันหลุดออกมาเลย นะครับ หลังจากดึงตัวประกับออกเนี่ย ผมสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวยอยผมเนี่ยมันเป็นสนิมเนาะ น่าจะเป็นในตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดเสียงดังนะครับ ต่อมาผมก็จะมาทำการเปลี่ยนไอ้ตัว ยางหิ้วเพลาด้วยนะครับ โดยการจะเปลี่ยนยางหิ้วเพลาเราต้องถอดตัวเพลา กลางกับเพลาท้ายออกก่อนนะครับ โดยมันจะมีน็อตยึด ระหว่างไอ้ตัวเพลากลางกับเพลาท้ายเนี่ยสี่ตัว ก็ทำการถอดออกให้หมดนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสองครับ หรือถ้ามีบล็อกกระแทกก็ใช้บล็อกกระแทกก็ได้นะครับ ก็สะดวกดี หลังจากถอดน็อตทั้งสี่ตัวออกเราก็จะสามารถแยก ตัวเพลากลางกับเพลาท้ายออกได้ครับ ต่อมาเราจะทำการถอดไอตัวประกับนี้ครับซึ่ง ประกับตัวนี้ มันจะต้องทำการ mark ก่อนถอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ผิดตำแหน่งเนี่ย มันจะทำให้เพลาเนี่ยมันสั่น คือผมก็จะ mark โดยการเอาร่องตัว V นะครับ mark ไว้กับตรงขอบตัวประกับนะครับ เวลาใส่ก็ให้ใส่ให้ ตรงกับ mark นะครับ โดยตัวน็อตล็อกตัวนี้ครับมันจะมี ไอตัวยึดกันคายอยู่นะครับก็ให้ทำการใช้ไขควงปากแบนเนี่ยตอกออกก่อน ที่จะทำการคลายน็อตนะครับ หลังจากถอดตัวกันคายของน็อตแล้วเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะใช้ตัวบล็อกกระแทก นะครับคลาย น็อตล็อกประกับโดยใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ คลายออกได้เลย ครับก็จะเห็นว่าผมทำ mark เพิ่มอีกนะครับสองจุด ด้านบนนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าตอนถอดออกมาแล้วตอนใส่กลับจะตรงเหมือนเดิม ผมลองทำการตอกนะ โดยใช้ค้อนยางแน่นอนครับว่า ตอกไม่ออก ก็เลยมาลองใช้ตัวสามขาครับ ให้ทายว่าออกไหมครับ แน่นอนว่า ไม่ออกนะครับเพราะว่าตัวยางมันจะ ถูกดึงแล้วมันก็จะบิดรูปไป ทำให้เนี่ยน็อตสามขามันเบี้ยวแบบเนี้ย ก็ยังไม่ออกเช่นเดิม
เก็บกุ้ง บ้านนะเว้ยบ้านยายแต๊ะ บ้านหนึ่งป้าไอ้ทอง กูไม่ได้ว่าเก็บผักบุ้งเก็บไปดิเก็บไปกินก็พังหลุดอ่ะ
ผมก็เลยนี่เลยตัดยางออก นะครับแล้วก็ใช้ตัว ดึง ไอ้ลูกปืนนะครับ มาดึงออก ก็ออกมาแล้วนะครับสำเร็จสักที โอ้โห ทำอยู่นานเหมือนกันนะแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ขาถอดว่ายากแล้ว ขาใส่นี่หนังชีวิตชัดๆเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับถอดออกมาครบทั้งสามตัวแล้วนะครับจะสังเกตว่ายอยกากบาทแต่ละตัวเนี่ย ไม่เหมือนกันสักตัวเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าไปเปลี่ยนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมาครบทุกชิ้นนะครับแล้วก็ไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยรอทำการประกอบนะครับ อ่าต่อมาผมก็จะใส่ยางหิ้วเพลานะครับ โดยยางหิ้วเพลายี่ห้อที่ผมใช้จะเป็น อาร์ บี ไอ นะครับ เพราะว่าของแท้เนี่ยผมซื้อไม่ไหวจริงๆ ก็อันนี้ซื้อมาประมาณห้าร้อยกว่าบาท ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าก่อนผมจะทำการใส่ยางหิ้วเพลานะครับ ผมก็จะเอาทา จระบีบางๆที่ตัวเพลานะครับ แล้วก็ทาตรง รูในของยางหิ้วเพลาด้วยนะครับ ครับ โดยวิธีการใส่เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ายางหิ้วเพลาอ่ะมันจะมีด้านหนึ่งที่มีร่อง กับด้านหนึ่งที่ไม่มีร่องนะครับ ให้เอาด้านที่ไม่มีร่องเนี่ยไว้ด้านหน้านะครับ หันไปทางหน้าเพลา แล้วก็ด้านที่มีร่องให้หันมาทางหลังเพลานะครับ ครับ ซึ่งวิธีการใส่ผมก็จะใช้ไม้เนี่ยมาลองแล้วก็ตอกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โดยผมจะให้ช่างใหญ่เนี่ยช่วยตอกให้ เพราะผมหมดแรงแล้ว ก็ตอกไปเรื่อยๆครับ จนมัน
เอาคิดนะเนี่ย
เข้าใกล้กับตัวฝากันฝุ่นนะครับ
ไปต้องเอาหน่อยหน่อย
แล้วก็คอยเช็คเรื่อยๆนะครับ ว่าไอ้ตัวยางหิ้วเพลาเนี่ย มันยังหมุนได้ลื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่าหลังจากใส่ยางหิ้วเพลาเรียบร้อยเสร็จ ผมก็จะเอาประกับมาใส่นะครับ โดยใส่ให้ตรง mark กับที่ mark ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ อ่า ช่วยกันดูนะครับว่าอย่างเงี้ยตรงหรือเปล่า อ่าดูผิวเผินก็เหมือนจะตรงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ตรงเนาะ เพราะว่า mark ด้านบนสองอันไม่ตรงกันก็เลยขยับใหม่ จนมันตรงแบบนี้ครับ อ่า อันนี้ถือว่าตรงแล้วเรียบร้อยเป็นอันใช้ได้ นี่ครับ ต่อมาผมก็มาทำการ torque ไอตัวน็อตยึดประกับนะครับ โดยระหว่างการทำการ torque เนี่ยผมใช้ torque ประมาณ หกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งพอ torque เข้าไปเสร็จตัวประกับมันก็จะไปดันในตัวยางหิ้วเพลา จนล่นไปเรื่อยๆล่นไปเรื่อยๆ จนมันไปติดกับตัวฝาครอบครับ ทำให้ไอตัวยางหิ้วเพลาเนี่ยไม่สามารถหมุนได้เลย ติดชะงักเลย นี่ครับ อันนี้ฝาครอบกันฝุ่น พอผมขันไปเยอะๆใช่ไหมครับ ไอตัวยางหิ้วเพลามันไปชนกับไอตัวเนี้ย มันเลยทำให้ตัวมันหมุนไม่ได้ มันติดกับไอตัวนี้นะครับ ก็เลย รื้อใหม่แล้วก็ทำการตอกทิ้งซะเลย อ่าหลังจากทำการ ใส่ยางหิ้วเพลาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาทำการใส่ ตัวยอยกากบาท โดยก่อนจะทำการใส่เนี่ยให้ทำการเอากระดาษทรายนะครับ มาขัดเบ้า ตัวเพลาก่อน มันจะได้ลื่นๆ เวลาใส่ก็จะทำให้การใส่เนี่ย ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
น้ำยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยนะ
อืม อ่ะโดยประกับ ที่ต่อกะเพราผมก็เอาไปขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สเปค ตัวยอยกากบาทที่ใช้ก็จะเป็น ยี่สิบเก้าคูณเจ็ดสิบหก นะครับ โดยในคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็นของ โกโย่นะครับ ก็ถอด ถ้วยประกับออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปแบบในคลิปเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็จะเอาประกับข้างหนึ่งอ่ะใส่ก่อน แล้วผมก็จะทำการตอกนะครับ โดยการตอกเนี่ยผมก็จะตอกให้ตัวประกับเนี่ย ประกับถ้วยมันเข้าไปในเบ้าก่อน เนี่ยครับ ตอกจนมัน เข้าไปในเบ้าจนสุดนะครับ แล้วก็เอา ประกับถ้วยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมา เข้าไปในเบ้า แล้วก็ ทำการตอก ตอกพอประมาณครับ อย่าเพิ่งให้มัน เข้าไปจนสุด นะครับ หลังจากตอกไปสักพักนะครับ มันก็จะ ใช้ค้อนตอกไม่ได้แล้ว ผมก็จะเอาตัวบล็อกมาส่ง เนี่ยครับ ตอกไปเรื่อยๆ จนไอตัวใส่กิ๊บมันโผล่ออกมานะครับ แล้วก็จะทำการเอากิ๊บเนี่ยมาใส่ นะครับ เอากิ๊บ เข้ามาวางในร่องนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอก คือถ้าตอกตรงอ่ะมันก็เข้าเลยอย่างผมเนี่ยมันตอกไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ มันก็เลยเข้ายากนิดนึง นะครับ พอตอกเข้าปุ๊บมันก็เข้าเลย เข้าง่าย นะครับ พอใส่กิ๊บอีกฝั่งหนึ่งเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำการตอก ไอ้ถ้วยเนี่ยเข้าไปอีก ตอกไปเรื่อยๆให้มันตัวใส่กิ๊บมันโผล่มาเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอะครับ แล้วก็เอากิ๊บมาใส่ หลังจากใส่กิ๊บครบทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ให้ลองขยับตัว ยอยดูว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ลื่นเนี่ย ก็ให้เราทำการตอกให้ตัวไอ้ประกับถ้วยเนี่ยมันล่นกลับมานะครับ อ่า อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะทำยากนิดนึง เนื่องจากว่ามันมี ที่รูอัดจระบีนะ วิธีการตอกก็จะใช้ไอ้ตัวบล็อกอะ ส่งแทนการตอกไปตรงๆนะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวหัวจระบี มันจะบี้แล้วมันจะใช้งานไม่ได้ เนี่ยครับ ใช้ตัวบล็อกส่ง มันจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ หรือว่าใครมีทริคดีๆก็มาแนะนำกันได้นะครับ เผื่อผมเปลี่ยนครั้งหน้าผมจะได้ไปทำตาม หลังจากตอกไอ้ตัวถ้วยประกับเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องทำการใส่กิฟนะครับ แต่ว่าไอ้กิฟตัวนี้มันจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันมีไอ้ตัวประกับ ข้างนอกมาขวางอยู่ อย่างในคลิปผมก็จะใช้ตัว ด้ามค้อนนะส่ง ตัวประกับนะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใครมีทริคดีๆก็มาแนะนำได้เช่นกันครับ ครับ ต่อมาก็มาทำการ ยึดเพลากลางกับ เพลาท้ายเข้าด้วยกันนะครับ น็อตสี่ตัวนี้นะครับ จะใช้ torque อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ หลังจากประกอบครบทุกชิ้นแล้วนะครับ ก็จะมาผมก็จะมาไล่ดู mark ที่ผมเคย mark ไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่า มันตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงก็เป็นอันใช้ได้ครับ พร้อมเอาขึ้นรถ ได้แล้ว แต่ว่าเดชะบุญนะครับ ไอตัว ยางหิ้วเพลากับ รูที่มันเอาไว้ยึดกับฐานนะครับ ตามในรูปตรงนี้นะครับ รูมันไม่ตรงกัน อ่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่แล้วมันแน่นครั้งแรก แล้วก็ทำการถอดเข้าถอดออก ก็เลยอาจจะทำให้รูมันบิดเบี้ยวไปได้นะครับ ก็ยังไงก็ตามเอาของใหม่ไปเทียบของเก่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไปในเพลาจริงๆ ไม่งั้นพอเอาไปใส่ไปในเพลาแล้วมันร้อยไม่เข้ากับที่ยึดในรถก็จะต้องเหนื่อยซ้ำเหนื่อยซ้อนนะครับ อ่า ผมขอสรุปเรื่องที่ผมเจอแบบไม่คาดฝันทั้งสองจุดนะครับ โดยจุดแรกเนี่ยก็จะเป็นไอตัวฝาครอบกันฝุ่น ที่มันจะอยู่ หน้า ยางหิ้วเพลานะครับ ตามในรูปนี้เลย พี่ช่างแถวบ้านเขาก็แนะนำว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เพราะเรามียาง หิ้วเพลาไว้กันฝุ่นอยู่แล้ว ก็เลยทำการตีทิ้งออกไปนะครับ หลังจากตีไอ้ฝาครอบนี้ทิ้งออกไปก็ทำให้เพลาเนี่ยมันหมุนง่ายขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องไม่คาดฝันเรื่องที่สองนะครับ ก็คือฐาน ของยางหิ้วเพลากับฐานที่รถนะครับ มัน ไม่ตรงกัน และก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาอันเก่าเนี่ยมาเทียบรูกับอันใหม่ก่อน ซึ่งถ้าอันใหม่มันไม่ตรงกับรูเก่าก็พยายามทุบฐาน ของอันใหม่ให้มันตรงกันก่อน ที่จะเอาไปอัดใส่เพลานะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าเกิดว่าอัดใส่เพลาแล้วยกขึ้นรถเนี่ย มันจะทำให้เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ